การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ บทความจากโรงพยาบาลพญาไทตอนที่สอง การออกกำลังกายในผู้สูงอายุแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง การออกกำลังกายเฉพาะส่วนเช่นการบริหารข้อไหล่ในผู้ป่วยโรคไหล่ติดการบริหารกล้ามเนื้อหลังในผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังและการบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าในกรณีข้อเข่าเสื่อม สอง การออกกำลังกายโดยทั่วไปซึ่งจะมีผลทำให้จิตใจแจ่มใสร่างกายแข็งแรงและมีผลดีโดยอ้อมคือทำให้ผู้สูงอายุมีการทรงตัวที่ดีขึ้นลดอุบัติการณ์การลื่นล้มซึ่งเป็นสาเหตุของกระดูกหักรวมทั้งการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอื่นๆ เช่นภาวะปอดบวมภาวะติดเชื้อ เป็นต้น การออกกำลังกายในผู้สูงอายุควรเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ เช่นการวิ่งเหยาะๆในกรณีที่ไม่มีอาการข้อเข่าเสื่อมการเดินการเต้นแอโรบิกการรำมวยจีนการรำไม้พลอง เป็นต้น อาการเจ็บแน่นหน้าอกที่ยังควบคุมไม่ได้ หนึ่ง มีความดันโลหิตสูงขณะออกกำลังกาย สอง การเต้นของหัวใจไม่สม่ำเสมอ สาม อาการเวียนศีรษะ สี่ สภาพแวดล้อมและภูมิอากาศไม่เหมาะสม ห้า หลังรับประทานอาหารมื้อหลัก